น้ำ บ้านสามหมอก
โอ้ยบ้านอยู่ในหุบเขาอีหลี สุดแล้ว สุดบ้าน
ทุเรียนออกลูกเยอะๆตรงไหน ทุเรียนที่ว่ามีลูกเยอะๆไกลไหมเนี่ย
ข้างบนนี่บ่
ตรงนี้เหรอไปดูจะไปดู ไกลไหม ต้องต้องต้องขึ้นต้นดอยนู่นเหรอ จะไปเจอนู่น
อันนี้น้องคือ
ขอถ่ายแล้วเด้อขอถ่ายแล้วเด้อครับนี่ครับ
อันนี้น้องน้องหรือว่าลูกคะ น้องน้องสาว
น้อง
เป็นสาว
อุ้ยเป็นตาหักแท้
ตอนนี้ทางไปลูกพี่จะไปกินกาแฟกัน
บ่ทางไปไปห้อมนะหืม ว่าก่อนพาสิพาไปว่าซั่นบ่
เออ <laughs> บ่สิพาไปบ่
พาสิพาไปเพิ่นว่า เดี๋ยวพาไปชมสวนทุเรียนเด้อครับผม
มาไม่ใช่จะจำไม่ได้
ว่าสิขี่รถลงไปเบิ่งส่งทางคือสิ เป็นตาทีมแขวดีโพด
แม่นอยู่อ้าย
อืม
ผมผมใช่อยู่ที่ทุ่งนา
คือทางผู้บกบ่
โอ้ยผู้บกโหดกว่านี้
แม่นบ่ เพิ่นว่ามีต้นเดียว
มีต้นเดียวนะ
เนี่ย
ผมเก็บไปขายเลยบอกโอ้ยเสียดายน้ำมันเป็นไร
ทุเรียนมีต้นเดียว แต่หน่วย
เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงเด้อครับผม
เป็นเก็บลงไปขายข้างล่าง
เห็นมันมันปลูกได้หมดแต่ว่ามันเขาบอกเห็นงานคือเด้อ
ปลูกหัวทุเรียนได้เนาะ
ฮะ
ได้ปลูกได้หมดแหละ
มันปลูกได้หมดแต่ว่าคนมันบ่บ่สู่งาน น้อยคนที่มันที่เห็นงาน แต่ไม่ผู้เสียภาษาบางทีบอกกลับบ้านจ้วย
ที่อยู่อะไรเลย
แต่ลาดเลยยุ
เออ
คือแต่เฮ็ดถอดถึงเนาะ
เนาะ มาถามมันมีเหตุออกไหมนี่
นี่แหละ ตัวนี้กินที่ถึงแล้ว
ไปไหม มัน เอาไปปลูกเลยนี่
งามเนาะ งามคักเลย
เออ
ยิ้มงามแห้งเนาะ
กอบักใหญ่เบิ่งวาด นอก็สิใหญ่
ไม่ฉันน่าจะเอาเมล็ดมาปลูกที่ว่านะมันมันถึงน้ำถึงมีลูกไง
เอาย่างขึ้นดอยแล้วบ้านี่ ปีนดอยปีนดอย
เพราะว่านี่ก็น่าจะเอาเม็ดมาปลูกนะมันถึงมันแก่มันจะมีลูกนะ ก็เอาไปกินตอนมันจะได้ก็มีลูกสามปีห้าปีเนี่ย ไม่ ไม่มีใครขโมยเลยไปตัวในป่าเนี่ย
เจอต้น
ไม่มี
เจอต้นทุเรียนแล้ว
แถวนี้เขาไม่รู้ว่าไอ้มันมันสุกมันเป็นยังไงมันไม่สุกเป็นยังไง
น้องตัวนี้ไปนี่มีบ้านคนไหมเนี่ย มีบ้านแล้วมีบ้านเดียวเนาะ
อู้หน่วยเต็มเลย
ทุเรียนด้วยทุเรียนด้วย
ฟ้าจากหน่วยในนับเบิ่งเด้อนี่
คุณกาแฟ กาแฟกับพ่อไปดิ เห็นแล้ว
ทุเรียนป่า
อุ้ย
ป้าบอก
ฟ้าจะได้ห้าสิได้
เป็นบ้านเลยปลูกผักในป่าเลย
อู้หน่วยดกหัก
บาดเบิง
คือไม่ห้องซอน
ดกมากนับเบิ่งลองนับเบิ่ง
ทุเรียนแม่ห้องสอนค่ะ อยู่บ้าน
เออ
บ้านยังก่อไอ้ซัก
บ้านห้วยพึ่ง
บ้านห้วยพึ่งพี่น้อง
บ้านอันนี้บ้านบ้านสองสามหมอก
บ้านสามหมอ
โอ้สามหมอกบ่
บ้านสามหมอกใช่ไหมน้อง บ้านสามหมอก
เดี๋ยวลองนับเบิ่งเด้อเดี๋ยว
ประมาณหกสิบหน่วยได้
อีเออซันซื่อ้เลี้ยว
อุ ย
เก็บไปแล้วที่นี่
โอ้ย
ฮะ
เขาเก็บไปแล้ว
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 เพราะต้นน้องว่ามีแปดสิบลูกเลยต้นเดียว
หนึ่งสองสาม
แปดสิบลูกดิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้นละสองหมื่น
มันหลายแห้ง
หกเจ็ดแปด โอ้นับบ่ถ้วนแล้วมันหลาย นับไปนับมาที่ลง
นี่ต้นอะไรเนี่ย
ก็เลี้ยงเพิ่นปลูกเนาะเพิ่นปลูก
แม่น
สงสัยเพิ่นปลูกแบบ เล่นๆแล้วก็เออ
ผู้เล่นเป็นอีหลี
มันก็เลยเป็นหน่วย
ผู้เล่นเป็นหน่วยอีหลี
เป็นดินดินเพิ่นใดเนาะ
เพิ่นเพื่อเอาน้ำซื้อไว้ยานคนขึ้นเนาะ
<laughs> เอาน้ำเหอะ
แพงต้นคืนเนาะ
เขาก็บ่ขึ้นแล้วเขาจะไม่เด็ดเอาอยู่นี่แล้วนี่
เขาบอกคืนดอกมันเป็นติดน้ำขึ้นมาได้ดอก
เพิ่นแก่บ่นี่ฮะ
บ่ทันแก่ดอก
พอท่านแกเขาเก็บไปแล้วเนาะ
อืม
ฮะ
ทุเรียนหน่วยหลายครับ
อุ้ย
ต้นเดียวนี่หน่วยเต็มเลยพี่น้องผมว่าหลายสิบหน่วยนี่ห้อยเขาเก็บไปแล้วบ่ที่เชือกฟาง
น้องคงบ่เจอน้องไปเดี๋ยวเขาไปแล้วนะ น้องตามหลัง
ไปแล้วนะ
เออไปเจอคนกันมาไปเจอมั้ง
หน่วยดกแห้ง
ลูกเมียอยู่บ่ ลูกเมียอยู่บ่เออแม่นบ่แม่นลูกเมียนี่
ดกคักดกแน่ พี่น้อง ต้นเดียว ที่เล่นดอยตัวเดียวหน่วยดกคักแต่มันปลูกหลายๆนี่ผมมาบ่ทนขายเลย หลายแห้ง
อันนี้เนี่ยขนาดปีนบางคนแต่เป็นต้นเดือนปีสองสามเขายังปลูกอยู่
ก็ไผ่ว่า
เห็ดไผ่ตอนเดือนตุลา
เอาเพชรจะได้นี่ เป็นเราขั้นเบ็ดเนาะ ลำเดียวนี่ ได้หลายขั้นเลยแหละ
นั่นได้เฮ็ดไข่ดง
เออ
อืมแบบอีสาน
เห็ดยังเห็ดเห็ดยัง
เอาแม่
เฮ็ดไข่ดง
นี่แหละไข่ดง
เอาไปแกงนี่
เฮ็ดไข่ดงยังว่าหอมคือหยัง
คือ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 เห็ดเศรษฐี
เฮ็ดไข่ดง
ก็ไผ่ ลำไผ่นี่เฮ็ดเสาเฮือนได้เลยเนาะ
โอ้เห็ดสบายนะเทปูนลงไปจอดจอดจอด
ใหญ่ครับ นอส่ำใดนี่บ่เห็นนอเขาเว้ย
ไม่ทันคืนมากเลยเนี่ย
เนาะ ใหญ่ครับ
ไม่ทันคืน แต่คือท่านเป็นท่านเป็น
วันนี้พาชมบรรยากาศบนดอยเด้อพี่น้อง
ต้นลูกเนียง
สอนทุเรียนใส่ลูกเนียงต้น
นี่เด้นี่เด้
นี่แล้วนี่นี่เห็นบ่
นี้นะ
นี่เด้
โอ้หน่วยเต็มเลย
เออแต่ว่ามันแก่แต่ว่ามีหน่วยแก่พอดีกินอยู่นี่
คือลูกเนี่ย
ลูกเนียงลูกเนียง
ลูกเนียงนี่นี่อ้าย
หึ
นี่มุมนี่หน่วยหน่วยอ่อน
ใช่
นั่นนั่น
โอ้พูดพูดเต็มอยู่หน่วยเต็มเลย
นั่นนั่น นั่น นั่นแหละนั่นแหละกินได้นี่ กินกับน้ำพริก
แม่นอยู่
กระป่นแซ่บ
มันเหม็นแข็งหรือกินมาเป็นผมกินมาเป็นเลย
แซ่บเลย
เหม็นขนาดเลย
นี่
นี่ไง
พาเฮาย่างลงเลยที มาเบิ่งทุเรียนซื่อๆเด้อพี่น้องบ่เคยเห็น <laughs> บ่เคยเห็นมันดกอีหลีเนาะ
ว่า เขาบอกว่ามีหกสิบต้นต้นหนึ่งเขาโอ้มันทำอะไรเอาไว้
ต้นเดียว
ทำง่ายจังเลยอยากกิน
หน่วยดกคัก
เก็บไปสามเดือน
นี
ฮะว่าเก็บไปสามครั้งละ
่
ต้นเดียวนี่ ฮะ
มื้อเช้าก็เก็บเข้ามาบ่ทันเนาะ สิได้ซื้อเอา
เอาไปโทษแต่มากินเนาะ
หน่วยทุเรียน
รสชาติมันเป็นยังไง
ต้นเดียวโอ้ถ้ามันมีหลายๆต้นเนาะ
แบบแบบธรรมชาติเลยเด้อครับบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ทุเรียนธรรมชาติ
หน่วยเต็มเลย
แบบปลูกปลูกในเนาะสังเกตเบิ่ง
เนาะน่าจะปลูกในเนี่ย
น่า น่าจะปลูกใน
เปิดในปลูกมีตอนตรงนี้
ดกคัก
บ่แม่นกิ่งตอนเด้อครับ
ป่ะ
น่าจะปลูกใน
ย่างลงที่เฮาบ่านี่
ลงว่าไง อ้ายแล่นลงก็ได้อ้ายเก่ง
ปลูกหยังก็งามดอกอันนี้ต้นหยังนอก็ยังขุ่นๆนี่ไหม
ไป ต้นต้นตองตึงว่ะ
บ่แม่นต้องตื่นบ่เป็นแบบนี้ดอก
ผมเนี้ย
ต้นน่ะ
ไม่ต้องดูนั่นแหละ
ต้นใบหยัง
ประจำไปตัวนี้เขาไว้ฟังนี่ก็เอาไปเฮ็ดไว้เฮ็ดให้เฮ็ดเสาบ้านอย่างเนี้ยเอาเต็มต้องเอาไปเอาในป่านี่ใบอันเนี้ยต้นเนี้ย
อือ
ไม่ต้อง
นี่ต้นลูกเนียงแม่นี่นี่นี่
ว่าต้นอย่างต้นอย่างโอ้โห
เออนี่ก็ลูกเมี่ยง
หน่วยเต็มอยู่นี่
ที่จะไหนเนาะสิพ่อเฮ็ดสวนพวกโมง
เนาะ
ก็เลยสวัสดีจ้าใหม่
ใบไม้มันหลายโพด
เออเฮ็ดบ่เป็นหรอกเอาเลย
เนี่ยที่เนี่ยนูนูที่เคยบอกนูยังไงนูแดงๆเนี่ยหลายขนาดนี้สิเนี่ย
นุนุแดงดง
นูแดงไง นูหลาย
ปวกไก่หน่อยเอาแม่
นี่ได้
ถ้าอยากมาเก็บเห็ดเอาแม่นี่ เก็บยามใดสิได้หมก
หมกแซ่บเด้นี่หมกหมอก็แซ่บ
ดอกทำไมกินฟันนี่เนาะ
อืม มันหน่อยโพด
เฮ็ดเป็นกองเลยเบิ่งบ่ได้
มันเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงเด้อครับผม ชุมชนกะเหรี่ยง แต่ทางหนทางเพิ่นดีอยู่
เออกระหล่ำมันบอก
เขาปลูกกะหล่ำเออ
จะลำเนาะไปเกี่ยว
ช้างบนเกิด
เห็นแล้ว
ใส่ละหมูหน่อย
หน่อยอยู่ขอบ
หมูหน่อยแล่น
ขอบเหล่า
ถ้าไก่บ้านเราอะตรงนี้ก็เอาไก่
หมูหน่อยแล่นเข้าคอกไปแล้ว โอ้ดีๆนอนกองอีหลี <laughs> นี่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  หมูหน่อย หมูหน่อยไปตะหักกันนะ นอนกองกัน นี่ เพิ่นนอนกองกันอยู่ กำลังเป็นตาหัก ไปไหมไปไหมมูไปแล้วมูไปแล้วไปไหม